One News ตรงไปตรงมา ท่านผู้ชมยังจำได้นะคะ เมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาท่านนายกตู่ของเราเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอารมณ์ดีๆค่ะ
ครับ ใช่ฮะ
ค่ะ
เจอหน้านักข่าวก็รักนะจุ๊บจุ๊บ
ก็ช่วงงานวันเด็กอ่ะแล้วก็ทานข้าวปีใหม่กับนักข่าวด้วยยังให้นักข่าวแต่งธีมวันเด็กแต่งชุดนักเรียนอะไรมาร่วมงานที่ทำเนียบกันเลย
วันเด็กใช่ ค่ะ
ค่ะ
นายกลุงตู่เนี่ยนะฮะ
เอ้ยแต่เมื่อวานอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ
โอ้โหต้องเรียกว่าแทบจะระเบิดอารมณ์
วันชงไหมคะ
นะครับ
วันชง วันไม่ใช่ของท่านนายกนะ
<laughs> นะ
แต่เป็นวันชงของนักข่าวทำเนียบ
อ๋
<chuckles>
อนายกเลยอารมณ์ไม่ดี
เอออารมณ์ไม่ดี
เรียก
คือหลังประชุมครม.ด้วยไงเมื่อวาน
ใส่ อ๋ออาจ
อย่า
ใช่ไหม
จะมีเรื่องเครียด
เรียกว่าวันชงเลยเรียกว่าปีชง
อาจจะทั้งปี <chuckles> แหม
มาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบรรยากาศก่อนประชุมครม.ทุกวันอังคารจะมีหน่วยงานองค์กรภาครัฐเอกชนต่างๆมารณรงค์เชิญชวนเพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์ดูท่าทางอารมณ์ไม่ดีเลยนะครับผมไปจับสัญญาณมาแล้วก็สอบถามจากคนใกล้ชิดบอกว่าท่านอารมณ์ไม่ดีมาหลายวันแล้วพักเนี้ยตั้งแต่รัฐธรรมนูญร่างแรกเสร็จ
อ๋อ ค่ะ
เพราะข่าวสารที่ออกมาเนี่ย
อ๋อ
เรื่องของร่างรัฐธรรมนูญที่ถูกวิพากษ์
ค่ะ
อืม
วิจารณ์ว่าไม่เป็นธรรมบ้างเผด็จการบ้างนะฮะเรื่องของ
อ่า
การเลื่อนเวลาเลือกตั้ง
ค่ะ
โรดแมปจะยังอยู่เหมือนเดิมหรือไม่อย่างไรนี่มาบูธของทหารผ่านศึก
ค่ะ นี่ยังโอเคนะนี่เดินมา
ยังพอไหวอยู่
อาจมาเจอบูธแรก
ครับ
ทหารผ่านศึกติดดอกป๊อปปี้
ใช่
ยังอารมณ์ดีอยู่
ครับ
ยังไม่พูดอะไรมากเดินไปบูธต่อไป
มาถึงบูธของทางวช.นะฮะที่เข้ามาด้วยนะครับก็คือคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติพาสิ่งของต่างๆเอามาให้ท่านนายกดู
ค่ะ
ตรงเนี้ยสิ่งที่ท่านคุกรุ่นมาจากกระแสข่าวเรื่องส่งเรื่องสื่อทั้งหลายเนี่ยนะครับ ท่านก็คุยกับเจ้าหน้าที่ที่บูธ
ค่ะ
ว่าเนี่ยเรื่องของน้ำก็ต้องไปดูพวกนี้ในการพัฒนาอะไรด้วยประเทศเราทำไมมันถึงแล้ง
ค่ะ
มันแล้งก็เพราะว่าอย่างนู้นอย่างนี้ใครล่ะที่ไปขุดบ่อเอาไว้แล้วไปขุดในพื้นที่ที่น้ำมันไม่ลง
อ่า
เออ
มันทำให้เกิดเป็นปัญหาภัยแล้ง
ค่ะ
ท่านก็ถามมาทางนักข่าวด้วย
อ้าว
อืม
รู้ไหมใครขุด แล้วนักข่าวเหมือนกับได้ยินผิด
ค่ะ
เหมือนว่าที่ท่านถามว่าใครไปขุดบ่อผิดๆแล้วทำให้เกิดปัญหาภัยแล้ง
ค่ะ
ค่ะ
นักข่าวก็ นึกว่าท่านถามว่ารู้ไหมใครขุดบ่อน้ำให้ชาวบ้าน
ค่ะ
นักข่าวก็ทหารโอ้โหเท่านั้นแหละ
อ่า อ๋อ
ลองดูนะฮะลองดูก่อนลองดู
ลองอยากดูค่ะ
นะฮะ
นะของเราก็ทำดินเดินหมอดินได้แล้วเนี่ยอยากให้มันทำให้เร็วเลยนะ มีเวลาแค่ผมอยู่เนี่ยแหละเรื่องนี้มันก็ไม่มีใครทำแล้ว มีน้ำในเขื่อนมีน้ำในอ่างน้ำใหญ่แต่ไอ้ที่ปลูกข้าวอยู่ตรงโน้น มันไม่ไปตรงโน้นอ่ะทำไงแล้วใครเป็นคนทำไอ้เหล่านี้มาไปขุดอยู่ในพื้นที่บางพื้นที่เต็มไปหมดอ่ะใครทำ ใครทำ ใคร ตอบดิ เดี๋ยวก็ชกเลยทหารทำอีบ้า ไม่รู้เรื่อง ใครเป็นคนทำใครบริหารประเทศใคร รัฐบาลไม่ใช่นักการเมืองรัฐบาลไหนก็ไม่รู้อะ รัฐบาลนี้แก้ไขทุกอัน
ไม่หนูก็นึกว่าใครเป็นคนขุด
ไอ้ผมไม่ถามแบบนั้นหรอกนะ ถ้าถามมันอย่ามาเป็นนายกไม่ต้องเป็นอ่ะถามมันใครก็เป็นได้ ถามกันทุกวันนะเลือกกรกฎาหรือเปล่า6 ตุลาหรือเปล่าเอาอยู่แค่นี้แหละโธ่ ส่งไอ้
เรื่องอะไร
โง่ก็ไปหาเองคำตอบอะ เธอฉลาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
นักข่าวก็ถามท่านนายกหงุดหงิดเรื่องอะไรคะ
อยากจะช่วยปะคะ
ท่าน
อยากจะช่วยให้หายหงุดหงิดไง
ไม่ ผมว่าอารมณ์งงมากกว่าเอ๊ะนายกหงุดหงิดเรื่องอะไร
อยู่ดีๆก็ใส่ใช่ไหม
ฮะ
ถ้าเป็นนักข่าวดิฉันก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะ
คือ ฮะก็ท่านก็ไปหาเอาเองเก่งกันนักไม่ใช่เหรอ ไปถึงบูธสุดท้ายฮะก่อนจะเดินขึ้นตึกไปประชุมครม.
โอ้โห ไปถึง ไอ้บูธสุดท้ายนี่รู้สึกจะเจอพี่บี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
พี่บี้สุกฤษฎิ์บี้เดอะสตาร์
พี่บี้สุกฤษฎิ์นี่ไปรอแต่เช้าเลยเนี่ยดูมุมขวานะคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูนะฮะภาพเต็มก็ได้นะครับ
พี่บี้ตรงนั้นให้เห็นพี่บี้เต็มๆนะ
บี้เนี่ยมากับกระทรวงสาธารณสุข
รณรงค์เรื่องของการต้านภัยมะเร็งใช่ไหม
4 กุมภาพันธ์
ค่ะ
วันต่อต้านมะเร็งโลก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ระหว่างนี้ก็เซ็นชื่อนะก็รู้สึกจะพูดกับพี่บี้อยู่นะ
ใช่ ครับท่านก็เซ็นไปด้วยท่านก็พูดไปด้วยอะไรไปด้วย
พูดนี่คือ
พูดกัน
ว่านักข่าวข้างหลัง
น่าจะต่อเนื่องมาจากเมื่อกี้นั่นแหละ
บังเอิญเราเก็บเสียงไม่ได้นะตอนนี้เพราะท่านกำลังพูดพี่บี้เนี่ยน่าจะได้ยินทุกอย่างอันนี้
ครับ สองหูเลยละฮะ
เสร็จร้อง นี่พูดเสร็จแล้ว
แล้วดูบี้
ดู
ดิฉันว่าหน้าคุณบี้สุกฤษฎิ์ของเรานี่แบบว่า
ครับบี้เหมือนกับ
ยังไงดี
โอ้ย
ผมก็ไม่ได้เจอท่านนายกบ่อยๆนะ
ครับ
คือคุณบี้เนี่ยวันนั้นเมื่อวานนี้ตื่นเต้นนะ
จะ
ใช่
โอ้จะไปเจอท่านนายกนะแต่งตัวไปตลอดเดียว
ไปเจอท่านนายกใช่ไหมคะ อื ม
เนี่ยหลังเสร็จตรงเนี้ย
นี่ ดูตรงนี้ดิดูตรงนี้ดิ
ทีมข่าววันบันเทิงเราก็ไปถามบี้นะถามเป็นยังไงบี้วันนี้ได้เจอท่านนายก ก็ท่านก็เหมือนกับในทีวีเลยนะครับ
หล่อเหมือนในทีวี
หล่อเหมือนในทีวีครับ
ตลกตลกตลกมาในทีวีอ้าวแต่ว่าดิฉันเคยได้เห็นคลิปก่อนหน้านี้นิดนึงคือก่อนที่ท่านนายกจะลงไปเซ็นเนี่ยคือ
เนี่ยแหละฮะ ครับ
ค่ะ
อืม
พี่บี้ถือปากกาไว้ก่อนนะ
ครับ
แล้วก็ยื่นให้ท่านนายกเซ็น
อ๋อ ค่ะก็ปากกาด้ามนั้นใช่ไหม
ก็ปากกาด้าม่
ใช
พี่บี้ยื่นให้ท่านนายกค่ะ
นั้นแหละ ใช่ตอนแรกก็จะยื่นให้แล้วก็เหมือนกับว่าท่านก็ยังจะไม่หยิบไม่จับท่านก็หันไปว่านักข่าวข้างหลังก่อน
ครับ อืม
แล้วก็ค่อยหยิบปากกาแล้วก็มาเซ็นแล้วตอนที่จะเอาคืนนี่ก็
เหมือนกับรอรับปากกาท่านนายกงานท่านเซ็น
ไม่ให้คืน
อ๋อนะ
เสร็จ
ใช
รับปากกามาละเซ็นเส่ร็จแล้ว แม่ดิฉันต้องถามความรู้สึกคุณบี้แล้วล่ะ
เออ
ครับ ก็เนี่ย
ท่านพูดอะไรด้วยเห็นไหมเนี่ยท่าน
ไม่
พอเสร็จอันนี้แบบ
<laughs>
<laughs>
ทำไมพี่บี้ไม่ถามว่าท่านนายกกินข้าวยัง
ครับ
เออใช่
ฮะกลัวจะเหมือนนักข่าวถามละมั้ง
ไปหาคำตอบเอง
ท่านนายกหงุดหงิดเรื่องอะไรคะ ก็เนี่ยคือมันสะสมหลายอย่างเกี่ยวกับ หน้าของสื่อสารมวลชนที่ออกมาเกี่ยวกับข่าวต่างๆเนี่ยถึงขั้น
ค่ะ
ค่ะ
ที่พลเอกประยุทธ์บอกว่ากรมประชาเนี่ย ต้องไปเร่งดูหน่อยนะเรื่องการประชาสัมพันธ์การทำงานของรัฐบาลให้มีข่าวออกมาบ้าง
ค่ะ
นะฮะท่านนายกก็ขึ้นไปประชุมครม.
อืม
อืม
เมื่อวานนี้มีเรื่องสำคัญคือเรื่อง รัฐธรรมนูญเข้าด้วยว่าจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไงเดี๋ยววันหลังผมค่อยเล่าให้ฟังแต่พอประชุมครม.เสร็จทุกวันอังคารท่านต้องเดินมาแถลงข่าวกับนักข่าว
ค่ะ ก็นี่ไงมาแล้วไงี
เด๋ยวดูตอนเดินมาตอนเดินมาถึงอะ
ดูดิ ตั้งหัวอีกทีหนึ่งเดินมาละเดินไป
เดินมานี่ ด้วยอารมณ์สบายใจมากได้มาเจอนักข่าวอีกรอบหนึ่ง ฟังเสียงท่านนายกครับหลังไป
ในส่วนของผมเองนั้นในฐานะที่ผมต้องรับผิดชอบในภาพรวมผมก็สั่งการทางนี้นะครับว่าเรื่องทั้งหมดนั้นเป็นไปตามรถแมพ นะรถแมพว่าไงว่าตามนั้น สิ่งที่ผมเน้นก็คือมีการเลือกตั้งในปี 60 นะ แล้วสำหรับกระบวนการเลือกตั้งผมก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนจากเดิม นะก็คือกรกฎาคม 60 อย่างน้อยมันก็ต้องอยู่กระบวนการเลือกตั้งให้ได้ใช่ไหมล่ะ นะ นั่นจะมาถามผมอีกว่ามันจะเมื่อไหร่อะไรยังไงผมยังยืนยันกรกฎาคม 60 มันก็เริ่มกระบวนการเลือกตั้งหรือจะเลือกตั้ง ได้เร็วก็เร็วผมมันอยู่ตรงนั้น พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วมีกระบวนการอะไรเยอะแยะ 3-4 อันก็ไปทำให้เร็วขึ้นนะกรกฎาให้มันเริ่มเลือกตั้งกันให้ได้กว่าจะได้รัฐบาลมามันก็ต้องเป็นเดือน2 เดือนไม่ใช่เหรอใช่ไหมต้องประชุมสภาต้องอะไรต่างๆไปดูรายละเอียดอย่างนั้นด้วยนะครับ นะคงไม่ใช่เรื่องกฎหมายลูกอะไรอย่างเดียวหรอกก็ไปว่ามานะผมไม่เคยพูดเป็นอย่างอื่นเลยนะยังกรกฎาคม 60 เหมือนเดิม
ก็แถลงข่าวรอบหลังตอนบ่ายๆนี้ผมก็ยังจับสัญญาณไม่ได้อยู่ว่าท่านเหนื่อยหรือว่า ท่านลดลงแล้ว
ค่ะ
แต่ดูแล้วน่าจะเหนื่อยมากกว่า
แต่อย่าไปถามนะ
อ๋อครับครับ
One News ตรงไปตรงมา